งานเข้าซะแล้ว วันทอง เจอชาวเน็ตวิจารณ์เดือด ออกอากาศมาให้ได้รับชมกันแล้ว สำหรับละครเรื่อง วันทอง ละครพีเรียดแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ของช่องวัน 31 ดัดแปลงมาจากเสภาขุนช้างขุนแผน นำแสดงโดย ใหม่ดาวิกา ป้องณวัฒน์ ชาคริตแย้มนาม และนักแสดงมากฝีมือคับคั่ง หนึ่งในนั้นก็คือ น้องปีใหม่เอวาริน ลูกสาวแม่แอฟทักษอร ซึ่งน้องปีใหม่นั้นได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนละครเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ และมีกระทู้ในพันทิปได้เกิดดราม่าเบาๆ เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาตั้งว่า วันทอง2021 ตัดวนไปวนมา เอาตรงๆนะ งง เดี๋ยวเล่า เดี๋ยวตัดสิน เดี๋ยวย้อนความหลัง งงจริง ไปเข้าห้องน้ำมา ตัดไปตัดมา งง แต่ก็มีชาวเน็ตหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ ทั้งยังบอกว่าตัวเองก็ดูเข้าใจดี และไม่เห็นว่าจะสับสนตรงไหน และเนื้อหาเรื่องดำเนินไปอย่างเข้าใจง่าย นั่งทำงานไปด้วยดูไปด้วยก็เข้าใจดี